นี่บอสก็มานะคะ เบอร์จ้าวันนี้เรามาซ้อมบอลกันนะคะเป็นบอลและฟุตบอล
บอสอบน้องเขาซื้อ
<laughs> ทีมฟุตบอลหญิงเราก็มาน้องไม้ตัวเล็กนะคะ ทีมไหลเขาก็มาดิพี่บอยก็มา น้องเปรมก็มานำทีมโดยพระเอกนะคะตรงนี้ผมเลิศแล้วก็ทีมพี่ดารานะคะ แกชื่อพี่ปอนเรียนแล้วหลายรอบแล้วพี่ยังระบอกตา โอ้โอ้นี่บอกรองเท้าสวย
ขอบคุณเด้อที่ชม
รองเท้าสวยมาก จากใครเนี่ย ซื้อเองเหรอ
จากเพื่อน
จากเพื่อน เพื่อนชื่ออะไรเหรอ พี่รู้จักไหม
อยู่ในใจ เขาบออกคือ
อยู่ในใจเพื่อนอยู่ในใจ
เพื่อนไม่ออกนาม
เอ้ย
มันบาปบอ
ไอ้หยองไอ้หยองให้ยังไอ้หยอง แล้วก็พระเอกนะคะ มีพี่ดารานะคะพี่ปอนหรือว่าพี่ม่อนพระเอกมาด้วยนะคะคนดีเพิ่นนัดซ้อมบอลเด้มื้อนี้เด้อพี่น้อง
บ่บ่มี
มันเป็นเงาซื้อโมเมนต์ไม่ได้แตก
บ่มันแจกกันเลย
เบิร์ด
ไปเข้ามาโอน
ไอ้ตั้มแล้วก็ลงได้ไอ้ตั้ม
โอนหน่อยออก
พระเอกกำลังจัดทีมนะคะ
เอามาโทรศัพท์หน่อยจะไม่ว่างไปก็จะไป
บอสเสียไปแบบมองไม่อยู่
พระเอกกำลังจัดทีมนะคะ นี่ นี่ บอสก็มานะคะ เบยเจียวเตะบอลพุ่นนะ <laughs> พระเอกสั้น เตะเขาเลย
เกี่ยวมานี่
ไหนกอดมาหรือยังเนาะมากอดกันก่อน
วรัญญา โอ้เลยมาหาพี่ไม้อ้าวพี่ม่อนนะคะ พี่ม่อน พี่ม่อน นักแสดงดาราเพื่อนพี่น้อง พี่ม่อนนะคะ หน้าเหมือนกันกับพระเอกซันมากเลยนะคะ แล้วก็พี่ปอน
กิน
ดารานะคะ ไม่ได้พูดอันเตะบอลจริงๆพี่น้องเอ้ยฟูลทีมนะคะ แบบว่าซ้อม ทีมเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดจะมีแข่งบอลกับพี่ไผ่พงศธรนะคะ ก็เลยว่าว่ามือว่างพี่น้องว่างมือนึงก็พอได้ซ้อมบอลนะคะนี่น้องเปรมนะคะ
ซ่อมเลย
พี่เหมียวก็แบบว่าเป๊ะอยู่นะเตะทุกแมตช์
ซ่อมไซ
วิ่งไม่บอกล้าวิ่งบอกล้าแลนเข่าบอล
เนาะแบบว่าเตะกับผู้ชายเมื่อแบบมันเป็นเก่งๆเนาะมันประกาศเรียนประกาศญาติบอลให้เราไหม
แมน ใช่
อันนี้คือจริง
ไม่กล้าเข้าไม่เท่าไหร่
เขาบอกกับประกาศเขาเขาแล้วกันคือความหมายมันเป็นผู้หญิง
นุชซี่อยู่ฝั่งดาราอีกต่างหาก
ก็ผู้หญิงไง
เอออยู่ฝั่งดาราอันพระเอกท่านนี่คอยไปเตะฝั่งดาราผมบ่เตะแล้ว
เก่งบัดนี้ โอ้ยเก่งว่าสัน
เขาประกล้าศอยู่
ก็เราเป็นผู้หญิงไง
ใช่เราเป็นผู้หญิง
ใช่ ก็เลยแบบว่าพ่อได้ออกกำลังกายพ่อได้แลนพ่อได้หัดแลนหัดแลนตำแหน่ง
ใช่ มื่นกับสิเด็กสอบอีกอะมั้ง
พรุ่งนี้มาอีกเลยใช่ไหม
ไปสนามไหน
เสียงวะไม่รู้
ก็อยู่สนามเก้าหนึ่งปีใจบ้านเพิ่น
ก็สิบ่ได้มีสตาร์ทสองคู่ติบัดนี้
เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวบอกแล้วว่าพี่นี้ก็สิสร้างเอาเลยบอก
ก็นันยาไง
มีสองคู่แล้วเอาไปสองคู่อยู่ไหน
คู่มันมีอีกคู่หนึ่งนะ
ก็คู่ของที่นางใส่ไงที่นางใส่คู่ไง
ตอนนี้เรียบร้อยรถเราครบแล้วค่ะ
ที่ว่าไงมาหายตาขึ้นไป
แต่มันอยู่ใส่นั่งหาบ่เห็น
ต้าขึ้นไปเลยจ้า
นางก่อนที่ออกมานั่งหาอยู่แต่ว่านั่ง
โอเคพี่น้องวันนี้เรามาซ้อมกีฬานะคะ
นั่งก็เลยบ่ได้
เป๊ะจ้า
สิไปหาอีกอยู่.